ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาทข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชโองการเบิกดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตช่อนัดดาศิววัฒน์ ชิตวรลีละพลิน ชื่นจิตอังวราวงศ์พิชยะอุทัยรัตน์เพ็ญศรีจารุกำเนิดกนก ณัฐิพลปูรานิธีนวพรรัตนนาคะพีริยาสมศักดิ์ สลันลักษ์เทวาริน ศักดิ์ชาย นาคนกศิริรัตน์รอดบ่วงสนิทนุชนิยมศิลป์สุพรชัยเตทวัฒน์อัชราพรแปลงมานเดชาพันธ์รัฐศาสนศาสตร์ธานินศิลจารุนพวรรณอริยเดชหม่อมหลวงศิลาภิรมย์ธีรประเสริฐสิริพันธ์ตันติวิวัฒนพันธ์รัฐศาสตร์มหาบัณฑิตกฤชพันธ์พิมลนอกกฐินแสงแก้วกนกพรคงวุฒิกนกวรรณโฉมยงกนกออน วังอาสากมลเนตรคนกล้ากรกมลศรีเดชกรกมลแสงอุดม กรดสกรสืบสำราญ กันนิกาพินสุวรรณ กรวลัยศรีลาศักดิ์ ร้อยตำรวจตรีกิตติมาปัญญายง กิติยาพรเขียนสุวรรณ
รัชนีวันคชิน รัญญาหวานแก้ว รัญญิกาโตชารี รัตกรนันชนะ รัติกาสีน้ำเงิน รัตนพิมาลัย รัตนาธง12 รัตนาอาญา ราเชษกองสุข ลาวินกวางอุเสน ลำพึงพวงเกต ลินลดาเวียงนาค รุ่งนภาเศรษฐวิวัฒน์ รุ่งนภาคูณงาม ร้อยตำรวจโทหญิงรุ่งนภางอยภูทร รุ่งนภาสาพล รุ่งรัตน์ดุษฎี รุ่งรัตน์พร้อมไทยสงฆ์ รุ่งราวันคันสอน ลุงราวันภูลโภคะ รุ่งศักดิ์ลักธรรม รุจิการวีรโชติธนัญชัย รุจิเลขมั่นเมือง เรนูกมลรัตน์ เรนูสุขศรี เรนูวงเวียน เรืองพรสุขคำพา โรชานันท์กุลินจิรโรจน์ โรจรินเจริญสิริวรดิต ฤทธิไกรทองกูล ระอองดาวนาโควง ลักษมีศรีโคตร รดาวันจับจิต รดาวันชูใจ รัตพันธ์บุญประคอง ราวันไกรศรี ราวันเผ่าพงศ์ ลิขิตนพรัตน์ ลินดาเลิศมานพ พันจ่าเอกเรือชัยเคนทชาลี ว่าที่ร้อยตรีเลิศชายตุ้มเที่ยง วชิรวิทย์ทองแก้ว วชิตนิยาชัยยา วนิดาสุขเกต สิบตำรวจเอกหญิงวนิดาอบมา วรชัยสายตรง วรเทพเขมพำ วรนุชชมพูพื้น วรพลคำแก้ว วรพัฒน์หัวเกิด วรมนมูลละคร วรรณพภาพรจันทมิน วรรณพรพดุงพจน์ ทศพรแก้วสมุทร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคม ขอบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชโองการนำบัณฑิตที่เข้ารับประทานปริญญาบัตรในวันนี้ ถวายคำปริญาณดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า จักเทิดทูนและจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จักประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี มีศีลธรรมและวัฒนธรรม รู้รักสามัคคี พลีตนเพื่อส่วนรวม ข้าพระพุทธเจ้า จะใช้ศิลปะวิทยาการ เพื่อการประกอบอาชีพ ด้วยความรู้คู่คุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต เสริมสร้างคุณประโยชน์ให้แก่แผ่นดิน ข้าพระพุทธเจ้า จะเคารพและกตัญญูกตเวที ต่อผู้มีพระคุณ จักเผยแพร่เกียรติคุณ ของมหาวิทยาลัยรามคำแหง
เธอรู้ได้ยังไง ว่าไม่มีใคร สักคนรักเธอ เพราะฉันคนนี้เพิ่งเจอ คนแอบรักเธอเมื่อเช้านี้เอง เขาฝากฉัน มาบอก เขาเป็นคนเผยใจไม่เก่ง เลยได้แต่โทรขอเพลง